คุณครับ คุณชอบ Khome SmilesClub บริการเสริมจากสินเชื่อบ้านกสิกรไทยตรงไหนครับ
อ๋อ ก็ชอบตรงที่มีปัญหาเรื่องบ้านอะไรๆก็โทรสอบถามได้ค่ะ อุ่นใจตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ น้ำไม่ไหลไฟดับแม่บ้านลา หาคนสวนกำจัดปลวก
นี่แหละครับ สารพัดปัญหาเรื่องบ้านที่เราพร้อมช่วยคุณ หนึ่งในสิ่งดีๆ ที่เต็มใจให้ทั้งก่อนและหลังกู้บ้าน Khome SmilesClub ดูแลทั้งบ้าน ดูแลทั้งคุณ โทร 028888888 กด 517
รายการ Money Shot สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ 02-888-8888 บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน ช่วง Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัว สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ 02-888-8888 สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัว สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน รายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสง ทาง FM 97 Quality News Station สถานีข่าวคุณภาพ จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นที่นี่นะครับ รายการ Money Shot โดยบริษัท DC Creation และผมยุทธนากระบวนแสงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ คุณผู้ฟังครับดัชนีตลาดหลักทรัพย์ในช่วงครึ่งวันเช้าติดลบไป 9 จุด มูลค่าการซื้อขายครึ่งวัน 17,000 กว่าล้าน มาถึงณขณะนี้ 15 นาฬิกากับอีก 13 นาทีดัชนีตลาดหลักทรัพย์ปรับลดลงไป 18 จุดนะครับ ลงหนักเกือบเป็น 2 เท่าของปิดตลาดครึ่งวันบ่ายนะครับ ของปิดตลาดครึ่งวันเช้า ครึ่งวันเช้าติดลบ 9 จุด ล่าสุดดัชนีติดลบ 18 จุดนะครับ เคลื่อนไหวอยู่ที่ 1,437 จุด ติดลบ 18 จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 23,186 ล้านบาท โดยมี 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดดังต่อไปนี้ครับ ซื้อขายอันดับ 1 แบงก์กรุงไทย 18 บาท 70 สตางค์ ปรับตัวลดลงมา 80 สตางค์ อันดับที่ 2 ตัวช.การช่าง 19 บาท 60 สตางค์ ปรับตัวลดลงมา 20 สตางค์นะครับ ชเนี่ยภาษาจีนนะครับ ชก็คือเชี่ยวชาญ ชการช่างก็คือเชี่ยวชาญการช่างนั่นเอง บริษัทลูกก็คือตัว CK Power นะครับจะเข้าทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ในวันที่ 18 กรกฎาคมนี้ วันก่อนผมคุยกับทางดร.สุภามาศนะครับ บอกหุ้น IPO เนี่ยขายหมดเกลี้ยง แล้วก็ไม่พอขายด้วยซ้ำไปนะครับ ตัว CK Power เนี่ยเป็นลักษณะ Holding Company ถือหุ้นในบริษัทลูกนะครับ ที่เป็นบริษัท ผลิตไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นการผลิตไฟฟ้าจากความร้อนร่วมหรือว่า Cogeneration ผลิตไฟฟ้าจากพลังน้ำอย่างเช่นจากเขื่อนน้ำงึมที่ลาวแล้วก็ผลิตไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์นะครับเป็นต้นนะครับก็พร้อมจะเดินหน้าเข้าทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์สำหรับตัว CK Power ในวันที่ 18 กรกฎาคมนี้นะครับส่วนตัวแม่ล่าสุดซื้อขายอันดับ 2 ตัวช.การช่างนะครับ19บาท60สตางค์ปรับตัวลดลงมา20สตางค์อันดับที่ 3 เป็นหุ้นของไทยพาณิชย์161บาทปรับตัวลดลงมา3บาท50สตางค์อันดับที่ 4 เป็น InTouch หรือ Chin Corporation 85บาท50สตางค์ปรับตัวลดลงมา75สตางค์วันก่อนคุยกับนักวิเคราะห์จากบล.กรุงศรีถามว่าระหว่างตัวแม่คือ InTouch กับตัวลูกนะครับก็คือตัว Advance เนี่ย ซื้อแม่ดีหรือซื้อลูกดีนะครับคำตอบก็คือให้ซื้อแม่ดีกว่านะครับก็คือยังเชียร์ตัว InTouch นะครับยังมีแก็ปแล้วก็ที่สำคัญก็คือปันผลสวยนั่นเอง InTouch ซื้อขายอันดับ 4 85บาท50สตางค์ปรับตัวลดลงมา75สตางค์อันดับที่ 5 เป็น Jasmine International 7บาท65สตางค์ปรับตัวลดลงมา35สตางค์นะครับนี่คือ 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะครับในช่วง 15 นาฬิกากับอีก 15 นาทีนะครับปรับตัวลดลงนะครับเยอะเลยครึ่งวันเช้าลงไป 9 จุดล่าสุดลงไปประมาณ 18 จุดด้วยกันนะครับปัจจัยบวกใหม่ๆยังไม่มีเข้ามาปัจจัยลบเดิมๆยังคงปกคลุมอยู่ทำให้แรงขายยังคงชนะอยู่นะครับเดี๋ยวตามดูความเคลื่อนไหวกันต่อไปส่วนราคาทองคำเป็นยังไงบ้างราคาทองคำที่ประกาศโดยสมาคมค้าทองคำบ้านเราตั้งแต่เช้าเนี่ยลงไป50บาทและเมื่อสักไม่กี่นาทีที่ผ่านมาขยับปรับกลับขึ้นมา50บาทรวมแล้วเจ้ากันไปครับราคาทองคำล่าสุดราคาเท่ากับปิดตลาดเมื่อวานตอนเย็นโดยราคาทองคำที่ฮ่องกง 1,285 เหรียญต่อออนซ์อัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์บาท31บาท8สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับปรับขึ้น1ครั้งปรับลง1ครั้งรวมแล้วราคาเท่ากับปิดตลาดเมื่อวานตอนเย็นโดยราคาทองคำแท่งรับซื้อเข้าบาทละ 18,850 ราคาทองคำแท่งขายออกบาทละ 18,950 ส่วนทองรูปพรรณขายออกบาทละ 19,350 บาทต่อ1บาททองคำนะครับเท่ากับเมื่อวานตอนเย็นคุณผู้ฟังครับน้ำมันแพงเหลือเกินน้ำมันแพงครับแก๊สโซฮอล์95ทะลุลิตรละ41บาทไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับใครไปเติมปั๊มนอกอ่ะนะครับปั๊มอย่างเช่นเชลอย่างเงี้ยคาลเทคอย่างเงี้ยเบนซิน95ทะลุ41บาทต่อลิตรไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เบนซิน91ก็38บาท 58 สตางค์ประมาณนั้นคือน้ำมันมันปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับน้ำมันเพิ่มเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้ค่าครองชีพเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นตามไปด้วยอย่างเลี่ยงไม่ได้นะครับล่าสุดครับรัฐมนตรีพลังงานคือวันนี้เนี่ยนายกไปประชุม คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติร่วมกับรัฐมนตรีพลังงานด้วยแต่คนที่ให้ข่าวเนี่ยรัฐมนตรีพลังงานคุณพงศักดิ์รักตพงษ์ไพศาลบอกว่าสัปดาห์หน้าครับ เนื่องจากน้ำมันมันเพิ่มสูงขึ้นเยอะเนี่ยทั้งเบนซินทั้งน้ำมันต่างๆนะครับดีเซลยังไม่ขึ้นนะครับเบนซินเนี่ยมันขึ้นไปแล้วก็ส่งผลกระทบต่อการใช้จ่ายของประชาชนนะครับก็นายกรัฐมนตรีก็จะเรียกประชุมในเรื่องกรอบการดูแลค่าครองชีพประชาชนแล้วก็ทิศทางน้ำมันในสัปดาห์หน้าครับแล้วก็กระทรวงพลังงานก็จะมีการเรียกประชุมคณะทำงานเพื่อเสนอกรอบการดูแลให้กับนายกรัฐมนตรีต่อไปด้วยนะครับพูดถึงที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานมีมติเห็นชอบในการปรับขึ้นราคาก๊าซหุงต้ม ในครัวเรือนถังแก๊สในครัวนะฮะ LPG ภาคครัวเรือนจะขยับขึ้นเดือนละ50สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับถังหนึ่งถัง15กิโลนะครับคุณผู้ฟังเขาขยับ 50สตางค์ต่อกิโลกรัมตั้งแต่วันที่1กันยายนนี้เป็นต้นไปขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าราคาจะขึ้นไปอยู่ที่24บาท82สตางค์ต่อกิโลกรัมอันนี้ชัดเจนส่วนที่ไม่ชัดเจนและรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังออกมาปฏิเสธแล้วก็คือเรื่องการจะขยับขึ้นภาษีน้ำมันดีเซล1บาท50สตางค์ตั้งแต่1ตุลาคม รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังปฏิเสธนะครับว่าไปถามรัฐมนตรีช่วยคลังอย่างคุณธนุศักดิ์เล็กอุทัย คุณธนุศักดิ์บอกว่าไม่ได้สัมภาษณ์เรื่องนี้เพราะฉะนั้นปฏิเสธข่าวนะครับที่จะมีการขึ้นภาษีน้ำมันดีเซลบาท50ตังค์ต่อลิตรตั้งแต่1ตุลาคมยังไม่ใช่ยังไม่จริงนะครับแหมถ้าขึ้นตอนนี้ก็คงไม่ไหวแล้วครับราคาขึ้นมาเยอะแล้วแล้วตอนนี้เนี่ยก็เป็นสาเหตุสำคัญของค่าครองชีพด้วยแม้ราคาน้ำมันดีเซลรัฐยังตรึงอยู่ที่ลิตรละไม่เกิน30บาทก็ตามนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวขยับมาดูในช่วงของ Money Shot Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัวใครมีบ้านแถวลาดพร้าวบางกะปิ ศรีนครินทร์บ้างไหมครับมีไหมครับหรือมีแผนจะไปซื้อคอนโดแถวลาดพร้าวบางกะปิศรีนครินทร์มีบ้างไหมครับถ้ามีฟังทางนี้ครับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองจะผ่านตรงนั้นอยากทราบไหมครับว่าอนาคตของการขยายตัวที่อยู่อาศัย ที่รถไฟฟ้าสายสีเหลืองจะผ่านจะเป็นยังไงบ้างนะครับโซนลาดพร้าวบางกะปิศรีนครินทร์พี่ต๋องครับท่านผู้อำนวยการฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์และการตลาดสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนคุณอลงกตบุญมาสุขจะมาคุยกับเราด้วยในเรื่องนี้ครับ สวัสดีครับพี่ต๋องครับ
สวัสดีครับคุณชินาและคุณผู้ฟังครับ
วันนี้จะขออนุญาตมาขอความรู้จะมาขออัปเดตเส้นทางรถไฟฟ้าสายต่างๆกับพี่ต๋องซะหน่อยนะฮะเน้นทำเลไปแถวๆลาดพร้าวบางกะปิแล้วก็ศรีนครินทร์มากเป็นพิเศษหน่อยครับพี่ต๋องครับ
ครับ ได้ครับ
นะถ้าเป็นทำเลแถวนั้นเอ๊ะตกลงเป็นรถไฟฟ้าสายไหนนะครับพี่ต๋อง
ครับก็จะเป็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับซึ่งเดิมนะฮะต้องเรียนให้คุณผู้ฟังทราบก่อนนะครับคือสายสีเหลืองเนี่ยจะวิ่งตั้งแต่ลาดพร้าวบางกะปิสำโรงนะครับ
ลาดพร้าวบางกะปิสำโรงนะครับ
ครับทีนี้ความสำคัญของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะฮะคือสถานีเนี่ยมันจะเริ่มจากสถานีลาดพร้าวที่เชื่อมต่อกับรถไฟใต้ดินหรือว่ารถไฟฟ้ามหานครนั่นเอง
ครับ
นะครับวิ่งไปตามถนนลาดพร้าวเนี่ยตัดจากประดิษฐ์มนูธรรมนะครับแล้วก็ไปถึงแฮปปี้แลนด์เนี่ยก็จะถึงแยกบางกะปิเนี่ยให้เลี้ยวขวานะครับ
ก็ไปลำสาลีใช่ไหม
ใช่ครับนะครับก็จะไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับซึ่งก็จะวิ่งไปตามถนนศรีนครินทร์ด้วยจนไปสิ้นสุดที่ศูนย์ซ่อมบำรุงหัวหมากนะครับ
ครับ
ซึ่งณศูนย์นั้นเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อรถไฟฟ้า Airport Link วิ่งเข้าเมืองได้อีกนะครับ
สถานีเนี่ยสักกี่สถานีแล้วความยาวของเจ้ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยสักเท่าไหร่ครับพี่ต๋อง
ครับก็จำนวนสถานีนะครับมีประมาณ10สถานีนะครับระยะทางยาวเนี่ยประมาณ 12.6 กิโลเมตรนะครับอันนี้ก็คือระยะทางที่ดูเหมือนจะอาจจะไม่ยาวมากนักแต่จริงๆแล้วสามารถที่จะถ่ายโอนนะครับไปต่อในเส้นอื่นๆได้อีกเยอะนะครับ
อ๋อ ครับ ก็ไปเชื่อมกับสายสีส้มก็ได้เชื่อมกับ Airport Link ก็ได้นะครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าต่อจากพัฒนาการเนี่ยจะไปตรงไหนต่อพี่ต๋อง
ครับก็จะวิ่งต่อไปถึงสำโรงนะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นสายที่ดีมากนะครับ
อ๋อ ครับ
ซึ่งจะเริ่มต้นจากสถานีหัวหมากนะครับผ่านแยกพัฒนาการไปตามถนนศรีนครินทร์ผ่านแยกอ่อนนุชนะครับแยกบางนานะครับแล้วเลี้ยวขวาไปตามถนนเทพารักษ์เนี่ยก็จะไปสิ้นสุดที่สำโรงนะฮะจำนวนสถานีนี้ประมาณ11สถานี
ครับ
รวมระยะทางประมาณ 17.8 กิโลเมตร
อ๋อช่วงพัฒนาการสำโรงของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยดูเหมือนว่าจำนวนสถานีก็ดีระยะทางรวมก็ดีเนี่ยจะยาวกว่าช่วงลาดพร้าวพัฒนาการใช่ไหม
ครับ ครับ จะยาวกว่า ใช่ครับนะครับแล้วก็จะมีรถไฟฟ้าที่สายใกล้เคียงกันนะครับ
ครับ
ซึ่งจะทำให้ศักยภาพในย่านที่บางกะปิที่วันนี้อยากจะเรียนให้ทราบนี่ก็คือรถไฟฟ้าสายสีส้มเนี่ยนะครับซึ่งมันจะมี3ช่วงนะครับสายสีส้มเนี่ยช่วงแรกจะเริ่มตั้งแต่ตลิ่งชันมาที่ศูนย์วัฒนธรรมนะครับแล้วก็จากสถานีศูนย์วัฒนธรรมวิ่งต่อมาที่บางกะปิและจากบางกะปินะครับวิ่งไปที่มีนบุรี
ครับ
ระยะทางเนี่ยจะยาวถึง 37.5 กิโลเมตรและมีสถานีถึง 27 สถานีเป็นสายที่ยาวมากพอสมควรเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็วิ่งออกจากใจกลางเมืองเลยวิ่งไปออกกรุงเทพฝั่งตะวันออกนะ
เอ๊ะแล้วมีตั้ง3ช่วงเนี่ยช่วงไหนจะสร้างเสร็จก่อนครับพี่ต๋อง
ครับก็จะเริ่มจากช่วงศูนย์วัฒนธรรมไปมีนบุรีก่อนนะครับ เพราะว่าเส้นนี้สำคัญซึ่งก็จะมีเส้นทางผ่านถนนรามคำแหงนะครับผ่านหน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงนั่นเองนะครับ
ครับ ผ่านหน้าราม
แล้วก็ทะลุไปถึงแยกลำสาลีนะครับ
อืม
ซึ่งมันจะมีสถานีที่ตัดกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองด้วยถูกไหมครับ
อ๋อใช่ครับใช่
แล้วก็ตรงไปตามถนนสุขาภิบาล3เลยนะครับ
อ๋อ
ไปสิ้นสุดที่มีนบุรีเลยนั้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่เคยเกิดมานะครับหลายๆครั้งคุณผู้ฟังก็อาจจะทราบนะครับ
ครับ
เส้นสุขาภิบาล3เป็นเส้นที่น่าสนใจนะครับเป็นถนนที่ค่อนข้างได้รับการออกแบบมาค่อนข้างดี
เอ๊ะถ้าเทียบความสำคัญของสายสีเหลืองกับสายสีส้มเนี่ยความสำคัญทางด้านของเศรษฐกิจแล้วก็เส้นทางที่ผ่านเนี่ยพี่ต๋องว่าเส้นไหนเนี่ยมันดูเหมือนจะมีน้ำหนักดูจะมีภาษีมากกว่ากันพี่ต๋อง
ครับก็ยังคิดว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยก็น่าจะมีความสำคัญเหมือนกันนะครับ
ครับ
เนื่องจากมันวิ่งจากถนนลาดพร้าวไปบางกะปิเนี่ยจริงแล้วลาดพร้าวต้องเป็นย่านดั้งเดิมที่มีประชากรอยู่อาศัยนี่หนาแน่นมากนะครับ
อืม ครับ
นี้เมื่อมีระบบการขนส่งมวลชนขนาดใหญ่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็สามารถจะเชื่อมต่อเส้นทางการเดินทางได้เยอะมากเลย
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยและแหล่งงานย่านรัชดาภิเษกก็จะเป็นศูนย์กลางธุรกิจมากมายที่จะมาลงตรงเส้นนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าโครงการอสังหาริมทรัพย์ย่านรัชดาภิเษกเนี่ยจะมีการเปิดตัวและมีการขายเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก
คอนโดทาวน์โฮมโฮมออฟฟิศบ้านเดี่ยวแถวลาดพร้าวย่านประดิษฐ์มนูธรรมประเสริฐมนูกิจนี่ยังคงขายดิบขายดีใช่ไหมครับพี่ตองครับ
นะครับ ใช่ครับนะครับโดยเฉพาะคอนโดมิเนียมเนี่ยย่านรัชดาภิเษกนะครับก็น่าจะมีราคาที่ต่ำกว่าถ้าไปเทียบกับใจกลางเมืองอย่างเช่นสุขุมวิทหรือสีลม
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยราคานะครับคอนโดมิเนียมนะฮะย่านของรัชดานี่อาจจะเริ่มประมาณสักตารางเมตรละ 60,000 ถึง 80,000 บาทนะครับแต่ถ้าไปเทียบกับสุขุมวิทนะครับหรือสีลมเพลินจิตเนี่ยราคาขายกันอาจจะถึงตารางเมตรละ
อืม
100,000 ถึง 200,000 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่ามันถูกกว่ากันเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ
ครับ ใช่ทีนี้การที่แถวเนี้ยเป็นแหล่งที่มีอุปสงค์จำนวนมากนะฮะแล้วก็ราคาที่ดินยังต่ำเพียงครึ่งหนึ่งของเขตธุรกิจชั้นในเนี่ยโอกาสขยายตัวของโครงการอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ราคาที่ดินแถวนี้เนี่ยยังมีได้อีกเยอะไหมครับพี่ต๋องครับ
ครับก็ยังมีโอกาสได้อีกเยอะเนื่องจากพื้นที่ว่างก็ยังพอมีอยู่นะครับโดยเฉพาะแปลงใหญ่ๆซึ่งบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ๆเนี่ยได้เข้าไปซื้อไว้เรียบร้อยหมดแล้วก็รอที่จะพัฒนาโครงการขึ้นมาแล้วก็อย่าลืมนะครับเส้นนี้เนี่ยต่อไปก็จะเป็นศูนย์ธุรกิจต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอาคารสำนักงานใหญ่ของตลาดหลักทรัพย์ก็จะย้ายมาอยู่ที่นี่ใกล้กับสถานทูตจีนด้วยนะครับอย่าลืมซุปเปอร์เซ็นทรัลอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม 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 ใช่ เซ็นทรัลพระราม 9นะฮะ
โดยเฉพาะนักธุรกิจชาวจีนเนี่ยก็มักจะมาอยู่อาศัยในบริเวณนี้ค่อนข้างเยอะ
นะเอาละครับพี่ต๋องสรุปนะครับสำหรับความสำคัญของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับพี่ต๋องครับ
ครับ ครับก็ต่อไปในอนาคตรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี่ก็จะเป็นเส้นทางเนี่ยที่เชื่อมแหล่งที่อยู่อาศัยสำคัญนะครับ จากกรุงเทพชั้นในไปถึงกรุงเทพด้านตะวันออกนะซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่ลาดพร้าวบางกะปิสุขาภิบาล1
อืม
2 3ซึ่งมันก็จะผ่านแหล่งงานต่างๆมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้คนที่อยู่บริเวณดังกล่าวสามารถที่จะขยับขยายครอบครัวมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างเช่นคนลาดพร้าวเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยอยู่บริเวณดังกล่าวนี้มานาน
อืม ครับ
20-30 ปีมีรายได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็จะมีโอกาสขยับขยายสามารถที่จะซื้อโครงการอสังหาริมทรัพย์ต่างๆได้มากขึ้น
อืม อืมนะโฮมออฟฟิศย่านนี้ขายดีด้วยไหมครับพี่ต๋อง
นะครับ ใช่ครับก็เป็นเรื่องแปลกนะครับโฮมออฟฟิศที่ย่านลาดพร้าวเนี่ยจะเป็นโซนที่ขายดีมากที่สุดนะครับ
นะนี่คือต้องบอกว่าสิ่งที่เรากำลังจะเห็นเกิดขึ้นนะครับล้อไปกับการเกิดขึ้นของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองด้วยก็จะทำให้โซนย่านธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นลาดพร้าวบางกะปิศรีนครินทร์แล้วก็รัชดาภิเษกเนี่ยคึกคักมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยนะฮะพี่ตองครับก่อนลืมครับพี่ตองสำหรับสินเชื่อบ้านกสิกรไทยคลิกไลค์ลุ้นเบนซ์เนี่ยประชาชนทั่วไปคุณผู้ฟังทั่วไปยังสามารถส่งคลิปอารมณ์ดี
ครับ
Home is Me เนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมได้ยังไม่หมดเขตใช่ไหมครับพี่ต๋อง
ยังไม่หมดเขตนะครับก็ต้องเรียนคุณผู้ฟังนะครับก็กระแสการตอบรับเนี่ยค่อนข้างดีมากนะครับ
อืม
ก็มีคนที่ส่งคลิปนะครับมาร่วมสนุกกับทางธนาคารกสิกรไทยนะส่งคลิปร่วมประกวดภายใต้คอนเซปต์ Home is Me บ้านในความเป็นตัวตนของเราเป็นยังไงนะก็ทำคลิปมาความยาวไม่เกิน3นาทีก็ส่งมาประกวดชิงรางวัลได้ใครคลิปใครนะครับคนไหนที่ถูกใจและมีคนกดไลค์มากที่สุดรับเงินรางวัลนะครับรางวัลที่1นะครับรางวัลสูงสุดถึง
อืม
300,000 บาท
โอ้ 300,000 เลย
อันดับ 2 เนี่ย 200,000 นะครับอันดับที่3
อืม
100,000 บาทรวมรางวัลส่งคลิปเข้าประกวดมีมูลค่าถึง 600,000 บาท
คือคลิปเนี่ยเป็นการบอกเล่าใช่ไหมครับว่าบ้านในสไตล์ของเราเนี่ยเป็นยังไงแต่ว่า
นะครับ ใช่ครับ
ขอเป็นแบบขำขันอารมณ์ดีหน่อยใช่ไหมฮะ
ได้นะครับ
ความยาวสักกี่นาทีพี่ต๋อง
ไม่เกิน3นาทีนะครับ
อ๋อไม่เกิน3นาทีใช่ไหมอันนี้สำหรับประชาชนทั่วไปใช่ไหม
ครับ ใช่ครับประชาชนทั่วไปที่ร่วมส่งคลิปนะครับ
แล้วสำหรับถ้าเป็นลูกค้าที่กำลังจะยื่นหรือยื่นขอสินเชื่อบ้านกสิกรไทยไปแล้วเนี่ยมีโอกาสร่วมลุ้นอะไรกับเขาบ้างพี่ต๋อง
ครับก็สามารถที่จะร่วมลุ้นรางวัลใหญ่ได้นะมูลค่ากว่า3ล้านบาท
อืม
โดยที่ลูกค้าที่สมัครใช้บริการสินเชื่อธนาคารกสิกรไทยนะครับตั้งแต่วันที่ 26 มิถุนายนนะครับ 2556 และจดจำนองภายในวันที่ 31 ตุลานะครับ
ครับ
ก็สามารถที่จะเข้าไปได้สิทธิ์ร่วมสนุกนะครับเข้าไปคลิกไลค์บนคลิปวิดีโอนะที่มีคนส่งเข้ามาประกวดนั่นแหละครับ
ครับ
เป็นคลิปไหนที่ท่านชื่นชอบกดไลค์กระหน่ำไลค์เข้าไปเลยนะครับ
อ่า
ท่านก็จะได้รับสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่นะครับรางวัลที่1เป็นรถยนต์ Mercedes-Benz C200 นะครับ
2 ล้านกว่านะ
มูลค่าถึง 2,250,000 บาท1รางวัลนะครับ
ครับ
รางวัลที่2 MacBook Air นะครับมูลค่ารางวัลละ 31,900 บาท15รางวัลรวมมูลค่า
ครับ
478,000 บาทนะครับ
อ่า
แล้วก็รางวัลที่3เป็น Samsung Galaxy S4 นะครับ
ครับ
มูลค่า 21,900 บาทเนี่ย25รางวัลนะครับมูลค่าก็รวมก็
อืม
547,500 บาทนะครับ
ครับ
อันนี้คือคนที่สมัครใช้บริการสินเชื่อบ้านกสิกรไทยตั้งแต่วันที่ 26 มิถุนายนนะครับและจดจำนองภายในวันที่ 31 ตุลาคมนี้ท่านก็จะได้สิทธิ์ไปนะครับ
และ สำหรับคนทั่วไปที่มาคลิกไลค์คลิปวิดีโอเมื่อสักครู่ที่ว่าล่ะครับมีลุ้นกับเขาด้วยไหมครับพี่ต๋อง
ครับธนาคารกสิกรไทยก็ จะคืนกำไรให้กับบุคคลทั่วไปนะครับหรือเป็นลูกค้าของกสิกรในการซื้อผลิตภัณฑ์ทั่วๆไปก็เข้าไปร่วมสนุกคลิกไลค์รับสิทธิ์ลุ้น Samsung Galaxy S4 นะครับได้อีก 20 รางวัลเช่นกันนะครับและนอกจากนั้นนะครับสำหรับลูกค้านะครับท่านใดที่สมัครใช้บริการสินเชื่อบ้านในเวลาที่เรากำหนดนะครับ
ครับ
และมีวงเงินอนุมัติตั้งแต่ 5 ล้านบาทขึ้นไปนะครับรวมทั้งสมัครซื้อประกันชีวิตพิทักษ์สินโฮมของธนาคารกสิกรนะครับ
ครับ
100 ท่านแรกนะครับ
100 ท่านแรก
ท่านจะได้รับ LED TV Samsung 32 นิ้วด้วยนะครับมูลค่ารางวัลละ 11,990 บาทนั่นก็จะได้เพิ่มเข้าไปอีกด้วยนะครับ
ครับนะฮะเราจะอัปโหลดคลิปหรือว่าเข้าไปคลิกที่ไหนยังไงได้บ้างครับพี่ต๋องครับ
ครับเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ www นะครับ .askkbank.com นะครับ /khomesmileclub นะครับบนแอปพลิเคชัน Click Like ลุ้นเบนครับ
นะหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ไหนยังไงครับพี่ต๋องครับ
ครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ K Contact Center นะครับ 028888888 กด 5 นะครับ
นะก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ครับครับ
นะครับนี่คือแคมเปญ Click Like ลุ้นเบนซ์นะครับกับธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนสินเชื่อบ้านนะครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับพี่ต๋องครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ต๋องของเรานะครับคุณอลงกตบุญมาสุขท่านผู้อำนวยการฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์และการตลาดสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะมาชวนคุณผู้ฟังครับร่วมสนุกส่งคลิปอารมณ์ดี Home is Me นะครับเป็นการเล่าเรื่องราวบ้านในสไตล์ที่เป็นตัวคุณแบบขำขันอารมณ์ดีในคอนเซปต์ Home is Me ความยาวไม่เกิน3นาทีนะครับมาร่วมในกิจกรรมนี้นะครับ คลิปไหนมีคนถูกใจกดไลค์มากที่สุดรับไปเลยเงินรางวัลสูงสุด 300,000 บาทนะครับส่วนท่านที่เป็นลูกค้าสินเชื่อบ้านกสิกรไทยร่วมคลิกก็มีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่กว่า3ล้านบาททีเดียวลุ้นรถเบนซ์ด้วยนะครับนี่คือสินเชื่อบ้านกสิกรไทยคลิกไลค์ลุ้นเบนซ์นะครับสอบถามเพิ่มเติม 028888888 นะครับอัปโหลดคลิปหรือว่าคลิกได้ที่เว็บไซต์ www.askkbank.com/khomesmiles มี s นะครับ /khomesmileclub นะครับ smilesclub บนแอปพลิเคชันคลิกไลค์ลุ้นเบนซ์ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอาสิ่งที่พี่ต๋องคุยเนี่ยเอามาให้ลุ้น
รางวัลนะครับอาหารสมองจานเด่นในช่วงบ่ายกันดีกว่าครับคุณผู้ฟังครับมี10รางวัลให้ลุ้นกันเล่นๆแต่ให้จริงๆนะครับ รางวัลที่ 1 ถึง 5เป็นกระเป๋าอเนกประสงค์จากธนาคารกสิกรไทย5รางวัลรางวัลที่6รางวัลที่7เป็นหนังสือดีมากครับ เริ่มอ่านแต่ยังอ่านไม่จบนะครับหนังสือจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เรื่องเล่นหุ้นแบบพอเพียงไม่เสี่ยงแถมรวยอย่างยั่งยืนนะครับเป็นกลยุทธ์เล่นหุ้นให้รวยแบบยั่งยืนด้วยแนวความคิดใหม่ ไม่ได้ร่ำรวยหรือมีเงินเพียงชั่วคราวแต่จะทำให้คุณมีอิสรภาพทางการเงินตลอดไปนะครับ ดีมากครับผมกำลังอ่านอยู่ยังอ่านไม่จบนะครับจาก Think Beyond รางวัลที่8รางวัลที่9นะครับเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์มติชนครับเป็นหนังสือรู้ทันทุกความคิดด้วยเทคนิคภาษากายเป็นการอ่านภาษากายของคู่สนทนาหรือคนที่คุณจะทำธุรกิจด้วยนะครับจากสำนักพิมพ์มติชนเรียนรู้108วิธีอ่านใจคู่สนทนาเพื่อพิชิตความสำเร็จนะครับรางวัลที่10เป็นหนังสือจาก Nation Books เรื่องใช้ชีวิตง่ายๆสไตล์ชีวจิตครับโดยคุณสุทธิชัยหยุ่นถามตอบแบบเข้าใจง่ายพร้อมเมนูชีวจิตที่ทำทานเองได้ที่บ้านนะครับนี่เป็น10รางวัลให้ลุ้นกันในวันนี้ขออนุญาตให้เฉพาะสมาชิกแฟนคลับรายการที่ลงทะเบียนแล้วเท่านั้นขออนุญาตนะครับคำถามถามว่า รถไฟฟ้าเส้นใด เป็นรถไฟฟ้าสายที่จะไปตัดกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยก็จะวิ่งระหว่างลาดพร้าวบางกะปิและก็ศรีนครินทร์นะครับคำถามถามว่าแล้วรถไฟฟ้าสีใดจะแล่นไปตัดกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองตรงบริเวณจุดบางกะปิครับ ระหว่างข้อ1รถไฟฟ้าสายสีส้ม หรือข้อ2รถไฟฟ้าสายสีเขียวครับ ข้อ1รถไฟฟ้าสายสีส้มหรือข้อ2รถไฟฟ้าสายสีเขียวครับคำถามถามว่ารถไฟฟ้าสายใด จะแล่นไปตัดกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองตรงบริเวณจุดบางกะปิครับ ระหว่างข้อ1รถไฟฟ้าสายสีส้ม หรือข้อ2รถไฟฟ้าสายสีเขียวครับถ้าทราบคำตอบนะครับขออนุญาตเฉพาะสมาชิกแฟนคลับรายการเท่านั้นนะครับ 029446879 029446879 หรือ 0899275923 0899275923 หรือ 0819849735 0819849735 ก่อน 4 โมงเย็นวันนี้นะครับลุ้น10รางวัลท่านที่ลุ้นเมื่อวานก็ไปตรวจสอบรายชื่อได้ที่เว็บไซต์ www.youthcareu.com นะครับช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวแล้วช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ
ช่วง Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัว สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ 02 888 8888 รายการ Money Shot สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ 02 888 8888 บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน
คุณครับ คุณชอบ Khome SmileClub บริการเสริมจากสินเชื่อบ้านกสิกรไทยตรงไหนครับ
อ๋อ ก็ชอบตรงที่มีปัญหาเรื่องบ้านอะไรๆก็โทรสอบถามได้ค่ะ อุ่นใจตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ น้ำไม่ไหลไฟดับแม่บ้านลา หาคนสวนกำจัดปลวก
นี่แหละครับ สารพัดปัญหาเรื่องบ้านที่เราพร้อมช่วยคุณหนึ่งในสิ่งดีๆ ที่เต็มใจให้ทั้งก่อนและหลังกู้บ้าน Khome SmileClub ดูแลทั้งบ้าน ดูแลทั้งคุณ โทร 028888888 กด 517